สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีคำถามนะคะที่ลูกค้าเนี่ยเขาถามกับที่สวนบ่อยๆ บ่อยมากๆเลย ก็คือว่าคำถามที่หนึ่งนะคะ คำถามที่หนึ่งก็คือ กิ่งพันธุ์มะยงชิดทูลเกล้าของที่สวนเนี่ย ขยายพันธุ์ด้วยวิธีไหนนะคะ เวลาลูกค้าโทรมาถามที่สวนเนี่ยก็จะถามว่า กิ่งพันธุ์นี้เป็นแบบตอนกิ่งทาบกิ่งหรือว่าเสียบยอดคะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีคำอธิบายให้ฟังนะคะว่ามะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้าของที่สวนเราเนี่ยเป็นการขยายพันธุ์แบบทาบกิ่งนะคะ ที่เราเลือกการขยายพันธุ์แบบทาบกิ่งนะคะ ก็เพราะว่าการขยายพันธุ์แบบทาบกิ่งอ่ะมีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งเราได้ทดลองปลูกแล้วก็ทดลองขยายพันธุ์มาแล้วหลายวิธีเลยนะคะ อย่างการทาบกิ่งเนี่ยมันจะมีผลดีตรงที่เขามีรากแก้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ต้นตอของเอ่อมะปรางเปรี้ยวนะคะ พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยค่ะ นำต้นตอนะคะขึ้นไปทาบกับต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ ซึ่งเป็นต้นแม่พันธุ์มะยงชิดทูลเกล้าของที่สวนนะคะ ก็คือพอเวลาไปทาบแล้วต้นตอมะปรางเปรี้ยวเหล่านี้รากของเขานะคะ ก็จะหาอาหารเก่งนะคะทำให้ต้นเจริญเติบโตดีนะคะ หรือว่าบางครั้งเราอาจจะใช้ต้นตอมะยงชิดก็ได้ ถ้ามีถ้ามีต้นตอมะยงชิดนะคะ แต่มะปรางเปรี้ยวมันจะหาง่ายอะค่ะ แล้วก็รากเขาก็จะเดินเร็วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์พื้นเมือง การที่มะยงชิดเราขยายพันธุ์ด้วยการทาบกิ่งเนี่ย เขาจะมีรากแก้ว ข้อดีของการมีรากแก้วก็คือเขาสามารถที่จะหาอาหารได้ดีนะคะ แล้วก็เขาจะเวลาปลูกไปแล้ว ปลูกไปหลายๆปีเนี่ย ต้นเขาจะไม่โค่นล้มง่ายนะคะ เพราะว่ารากแก้วของต้นมะยงชิดของเราเนี่ย มันจะยึดดินนะคะ ทำให้เวลาที่ฝนตกมีลมพายุ อะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ ต้นก็จะไม่โค่นล้มง่ายนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเสริมรากเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่สำหรับนะคะ การ ตอนนะคะ การตอนเนี่ย ถ้าท่านใดทราบวิธีการตอนนะคะ ก็คือว่าเขาจะไม่มีรากแก้วนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียหลายอย่างเลย กิ่งตอนนะคะ เวลาไปปลูกแล้ว เวลาเจอลมพายุ ก็จะโค่นล้มง่ายๆนะคะ โค่นล้มง่ายกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ การเสียบยอดค่ะ อันนี้ทดลองด้วยตัวเองเลย ไปซื้อต้น มะยงชิดจากที่อื่นมาค่ะ ลองค่ะ เสียบยอด ต้นเขาจะเล็กๆแค่นี้นะคะ เพราะว่าจากที่รู้ก็คือเสียบยอดมันอาจจะเสียบง่าย เสียบง่ายเลยล่ะ เป็นเร็วเลยล่ะ แล้วว่าแล้วเวลาปลูกเนี่ยมันยากค่ะ ก็คือเราซื้อแพงนะคะ ตอนที่ซื้อเนี่ยเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ดีเราเราซื้อมะปรางหวานมาจาก สวนดังๆเลยเมื่อก่อนนะมาประมาณสิบกว่าปีเลยนะคะ เกือบยี่สิบปีแล้วอะค่ะ ซื้อมาปลูกแล้วทีนี้พอลองปลูกไปนะคะทำไมมันไม่โตสักทีมันโตช้ามากเลยอะค่ะ แบบ การเสียบยอดนี่มันก็ไม่ดีตรงนี้นะคะ ค่ะ การเสียบยอดก็เราก็ไม่แนะนำนะคะสำหรับอีกวิธีหนึ่งง่ายมาก เพาะเมล็ดค่ะ ท่านใดที่แบบว่าซื้อลูกมะยงชิดของที่สวนไปแล้วแบบหุยอร่อยจังเลยอยากจะเพาะเมล็ดจังเลย กลับไปบ้านฉันจะต้องเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกให้ลูกใหญ่เท่าที่สวนเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าการเพาะเมล็ดก็มีข้อเสียของเขานะคะหนึ่งเลยปลูกนานแน่นอนค่ะ ใช้เวลาปลูก นานเลยนะคะ กว่าจะโตแปดปีเลยค่ะ คุณต้องเสียเวลารอคอยแก่พอดีค่ะกว่าจะได้ทานมะยงชิดนะคะ ก็คือว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยมีโอกาสที่ มะยงชิดพันธุ์ดีๆของคุณเนี่ยที่คุณเพาะเองเนี่ยมันจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะจากลูกใหญ่มันจะกลายเป็นลูกเล็กได้นะคะ เพราะว่ามันมันโอกาสน้อยมากค่ะที่จะกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ดี คือเขาจะกลายพันธุ์ในลักษณะด้อยลงอันนี้นะคะ ไม่เหมือนกับการทาบไปบนต้นแม่พันธุ์เลย เข้าใจใช่ไหมคะว่าต้นแม่พันธุ์นะกิ่งเขาอะกิ่งกิ่งบนต้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เอ่ออะไรนะ กิ่งของพันธุ์นั้นอยู่แล้ว เวลาออกลูกมาเขาก็จะเป็นลูกใหญ่อยู่แล้ว พอเราเอารากรากของต้นตอเนี่ยไปทาบ เราก็ได้กิ่งนั้นมา กิ่งนั้นก็คือพันธุ์นั้น พันธุ์ลูกใหญ่อย่างนั้น เวลาเราปลูกมันก็จะโตไวกว่า แล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตเร็วกว่า ไม่กลายพันธุ์ แล้วก็เป็นดั้งเดิมเหมือนต้นที่สวนเราเลย ท่านปลูกไปก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจะเสียเวลาปลูกนะคะ แบบบางท่านแบบไปซื้อไปซื้อแบบว่าเอาถูกเข้าว่าแบบว่าอยากได้ของถูกอะเนาะ ทุกคนเข้าใจว่าเราก็อยากได้ของถูกแล้วมีคุณภาพดีใช่ไหมคะ เราก็ซื้อที่ไหนก็ได้ เราก็ไปเลือกเลย เขาบอกว่าพันทุนเก้าเราก็ซื้อพันทุนเก้าเหมือนกัน เออ ฉันก็ปลูกพันทุนเก้าเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าพอเรานำไปปลูกแล้วนะคะ ทำไมลูกค้าโทรมาถามว่าทำไมเออมันไม่เห็นเหมือนกันที่สวนเลย พันทุนเก้าเหมือนกัน แต่ลูกเขาเล็กแล้วสีเขาก็แบบ ลูกเขาออกมาสีเขาก็จะซีดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เกิดได้จากหลายปัจจัยนะคะ หนึ่ง การดูแลดูแลดีเท่าที่ควรหรือเปล่า รู้วิธีในการ ดูแลต้นมะยงชิดหรือเปล่านะคะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะขอสรุปให้ทุกท่านนะคะ ได้ทราบกันอีกครั้งนะคะ ว่ามะปรางเนี่ยเขาเป็นผลไม้ที่มีการเจริญเติบโตช้านะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ยาก และใช้เวลาในการขยายพันธุ์เนี่ยนานกว่าผลไม้ชนิดอื่นเลย เช่นมะม่วงส้มโอขนุนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขยายพันธุ์ได้ง่ายกว่านะคะ อย่างไรก็ตามนะคะมะปรางเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง เพาะเมล็ด สอง ตอนนะคะ สาม ทาบกิ่งต่อกิ่ง และมีอีกวิธีหนึ่งติดตานะคะ แล้วก็การปักชำนะคะ ซึ่งการเพาะเมล็ดที่กล่าวไปแล้วก็คือเขาจะกลายพันธุ์นะคะ จากมะปรางหวานนะคะ อาจจะกลายเป็นมะปรางเปรี้ยวหรือมะปรางอมเปรี้ยวก็ได้ที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ และจากมะปรางผลใหญ่ก็อาจจะกลายเป็นผลเล็ก ท่านก็ลองพิจารณาดูนะคะ มีส่วนน้อยนะคะที่จะกลายพันธุ์ไปดีกว่าต้นแม่พันธุ์นะคะ และนอกจากนี้นะคะ การปลูกจาก ต้นเพาะเมล็ดเนี่ย มันก็มีข้อเสียที่เราบอกไปนะคะ ก็คือจะใช้เวลานานถึง แปด ปีก็จะเริ่มออกดอกติดผล มีข้อจำกัดตรงที่ว่ากิ่งตอนเนี่ยเขาก็จะไม่มีรากแก้วนะคะ สรุปเรื่องการตอนกิ่งตอนกิ่งเนี่ยนะคะ เขาจะเริ่มออกดอกติดผลได้ แล้วก็มีข้อจำกัดตรงที่การตอนกิ่งเนี่ยจะไม่มีรากแก้ว ถ้าเราอยากมีรากแก้วเราจะทำยังไงนะคะ ถ้าอยากมีรากแก้วนะคะ ก็คือเราจะต้องเสริมรากให้เขาค่ะ เดี๋ยวที่สวนนะคะ เคยทำคลิปวิดีโอในการสอนเสริมรากไปแล้วนะคะ การการทาบกิ่งเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึง ที่สวนก็คือยอมยุ่งยากนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ต้นพันธุ์มะยงชิดที่ดีไปเลย พันธุ์ทูลเกล้าของเราไปเลย ก็คือเราจะต้องเพาะต้นตอขึ้นมาก่อนนะคะ เราจะต้องนำเมล็ดมะปรางเปรี้ยวหรือว่ามะยงชิดเนี่ยมาเพาะก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทาบบนกิ่งให้ลูกค้านะคะ ขั้นตอนมันยุ่งยากมากค่ะ ส่วนการปักชำเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะคะ จะขอกล่าวตรงนี้เลยว่า การปักชำนั้นจะได้ต้นกล้าที่ไม่มีรากแก้ว แล้วก็จะต้องมีการเสริมรากเหมือนกับการตอนกิ่งอะค่ะ การขยายพันธุ์มะปรางมะยงชิดที่นิยมทำกันมากในตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทาบกิ่งนะคะ แล้วก็การต่อกิ่ง ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยเราก็มีวิธีทำที่มันต่างกันเลย อย่างในการเพาะเมล็ดที่กล่าวไปแล้วนะคะ การเพาะเมล็ดเนี่ย มันเป็นวิธีที่ง่ายก็จริงนะคะ แต่ว่ามันกลายพันธุ์ค่ะ ข้อเสียของเขาก็คือเขากลายพันธุ์นะคะ ส่วนการตอนเนี่ยเราเปรียบเทียบกันเลย เปรียบเทียบให้ดูเลย การตอนอ่ะเป็นวิธีที่ทำให้มะปรางอ่ะ เอ่อออกรากตอนที่เขาอยู่บนกิ่งค่ะ เขาจะอยู่ติดกับต้นพันธุ์เลยนะคะ เป็นวิธีที่ทำกันมานานแล้ว แต่ข้อจำกัดของการตอนนะคะ ก็คือเขาจะไม่มีรากแก้วนะคะ อย่างการตอนกิ่งอะนะคะ การตอนกิ่งเนี่ยเขาก็จะออกรากตรงไหน ออกรากตรงต้นต้นที่เราเอาไปตอนตรงนี้นะคะ ก็คือรากเขาจะออกตรงตรงถุงถุงดำๆที่เราตอนไว้นะคะ นั่นนะคะ รากเขาออกตรงนั้นนะคะ แต่ว่ารากตรงนั้นก็ไม่ใช่รากแก้ว เขาก็จึงไม่มีรากแก้ว เราก็ต้องมาเสริมทีหลัง อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะคะ แล้วก็สามารถคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ แล้วเราเวลาเราเลือกกิ่งเราก็เลือกยากกว่านะคะ การทาบกิ่งอ่ะจึงเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่นิยมมากที่สุด เพราะจะได้มะปรางพันธุ์ดีนะคะ มีระบบรากแก้วจากต้นตอเลย แล้วก็สามารถคัดเลือกกิ่งพันธุ์ได้ด้วย เราจะเอากิ่งใหญ่แค่ไหน เราจะเอาราคาไหนนะคะ แบบลูกค้าแบบว่าอยากได้ต้นโตไวๆอย่างเงี้ยที่สวนนะคะ ก็จะ เอ่อทาบกิ่งใหญ่ๆของเราตัดลงมาให้เลยนะคะ เรายอมเสียกิ่งใหญ่ๆไปให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าก็จะได้มีต้นใหญ่ๆปลูกแล้วอะได้ผลผลิตเร็วอย่างต้นในเข่งนะคะ ที่เราขายอยู่ต้นละพันขึ้นไปอย่างเนี้ยค่ะ เขาจะเป็นกิ่งใหญ่ก็ปีหน้านะคะ เขาก็จะสามารถที่จะติดผลได้ถ้าลูกค้าบำรุงดีๆนะคะ ให้ผลผลิตได้ไวนะคะ อย่างต้นตอทั่วไปที่ลูกค้าซื้อจะประมาณ สามสี่ร้อย บาทอย่างเงี้ย เขาจะใช้เวลาปลูก สามสี่ ปีถึง สี่ห้า ปีเลยทีเดียวนะคะ ถึงต้นจะมีความสมบูรณ์นะคะ แต่ที่สวนเนี่ยต้นเล็กๆยังไงก็ออกลูกค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร เราบำรุงดีมากไป <laughs> นอกจากนี้นะคะ การทาบกิ่งมะปรางหรือมะยงชิดเนี่ย ให้เทคนิคและความชำนาญน้อยกว่าการต่อยอดนะคะ และติดตาทั้งนี้เพราะทั้งกิ่งพันธุ์และต้นตอมะปรางอ่ะ ต่างก็มีรากคอยเลี้ยงต้นเดิมอยู่แล้วนะคะ โดยที่ต้นตอมะปรางเนี่ยที่ใช้ทาบกิ่งอ่ะจะปลูกอยู่หรือถูกอัดขุยมะพร้าวนะคะ ที่มีความชื้นอยู่เสมอนะคะ ในถุงพลาสติกหรือในภาชนะพลาสติกขนาดเล็กนะคะ ส่วนของกิ่งดีก็จะเป็นต้นมะปรางที่ปลูกอยู่กับต้นอยู่แล้ว เอ่อ อย่างไรก็ตามนะคะ การทาบกิ่งก็มีข้อจำกัดตรงที่จะต้องมีการเพาะต้นกล้ามะปราง ต้นกล้ามะปรางที่เพาะก็คือ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ กว่าที่เราจะมาทำให้ลูกค้าได้ อันนี้พูดกันอีกรอบอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็คืออยากให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ ส่วนการต่อกิ่งหรือเสียบยอดเนี่ย การต่อกิ่งหรือการเสียบยอดมะปรางเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่นิยมทำกันมากที่สุดก็คือมันทำง่ายอะค่ะ ลูกค้าสามารถซื้อกิ่งพวกนั้นได้ทั่วๆไปเลยนะคะ เขาก็จะเสียบยอดมาขายราคาไม่แพงหรอกค่ะ ก็ ก็ซื้อมาได้นะคะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันโตช้ามากใช้เวลาช้านะคะ คนขายเขาก็ประประหยัดประหยัดต้นแม่พันธุ์ของเขานะคะ คือเขาไม่ได้เสียกิ่งดีๆไปเท่าไหร่ เขาก็ใช้ยอดมันที่เพิ่งงอกออกมาค่ะ เสียบมาให้ท่าน แล้วท่านก็ไปปลูก แล้วก็มันก็จะโตช้านะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงกันนะคะ ไม่ค่อยนิยมทำกันเท่าไหร่ ก็คือเรื่องการติดตาของมะยงชิดแล้วก็มะปรางหวานเนี่ย ก็คือเป็นการนำตาของมะปรางที่สมบูรณ์นะคะ เพียงตาเดียวจากต้นพันธุ์ดีนะคะ ไปสอดใส่ลงบนส่วนของมะปรางอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นต้นตอนะคะ เมื่อส่วนของมะปรางทั้งสองเนี่ยมันเชื่อมกันนะคะ และเจริญเติบโตเป็นต้นเดียวกันน่ะ จากตาพันธุ์ดีเพียงตาเดียวก็จะทำหน้าที่เป็นยอดของต้นใหม่และมีส่วนของต้นตอเป็นรากของมะปรางต้นใหม่ด้วย ต้นตอมะปรางที่จะนำมาติดตานั้นนะคะ จะต้องเป็นต้นตอที่ใส่ถุงเลี้ยงในเรือนเพาะชำแล้วอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ หรือเป็นต้นตอเพาะเมล็ดที่ปลูกลงแปลงนะคะ ในสภาพสวนแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีก็จะสามารถติดตาได้นะคะ การติดตามมะปรางนั้นนะคะ ต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงเลย ตามมะปรางเนี่ยมาเพราะเพราะว่าเขาจะบอบช้ำง่าย คนที่จะติดตาต้องใช้มีดคมๆแล้วก็สะอาดทำด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนในการปักชำมะปรางนะคะ ก็จะใช้กิ่งหรือยอดเล็กๆจำนวนมากนะคะ สามารถนำมาปักชำนะคะ ตัดมาเลย แล้วก็มาเสียบให้ออกรากนะคะ เป็นมะปรางต้นใหม่ได้นะคะ มันก็ไม่มีการกลายพันธุ์ แต่มันทำยาก มันติดยาก อย่างกุหลาบเนี่ยเราปักชำนะคะ เราก็ยังไม่ค่อยได้เลยค่ะ มันจะเน่าตายไปซะก่อน คำถามที่หนึ่งก็นานมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราตอบคำถามเดียวก่อนนะคะ แล้วคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะมาตอบในหลายๆคำถามที่ลูกค้าชอบถามกันนะคะ สรุปแล้วเนี่ยท่านมาซื้อที่สวนได้กิ่งพันธุ์ทาบกิ่งของเราเนี่ยถือว่าเป็นกิ่งพันธุ์ที่ดีแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบ เอ่ออยากได้การขยายพันธุ์แบบอื่นนะคะ ที่สวนไม่ได้ทำนะคะ ที่สวนทำแบบเดียวก็คือการทาบกิ่งเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขามีรากแก้ว เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนทิ้งท้ายไปนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกด ติดตามให้ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราที่ YouTube นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะ อยากจะได้กิ่งพันธุ์มะยงชิด ซึ่งตอนนี้ที่สวนกำลังเร่งผลิตอยู่นะคะ มีบ้างไม่มีบ้าง ตอนนี้มีแต่กิ่งใหญ่ๆเลยค่ะ ก็เข้าไปที่เพจสวนมะยงชิดรัตนานิยมทักข้อความไปได้นะคะ ท่านที่ส่งไปรษณีย์รอก่อนนะ รอก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่พร้อมนะคะ ยังทำอยู่เลยค่ะ แตกใบอ่อนอยู่เลยค่ะ จะพยายามแบบรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะ ที่บ้านก็ช่วยกันเต็มที่ ช่วงนี้โควิดก็ถือเป็นโอกาสที่เราเปิดเสาร์อาทิตย์ ช่วงนี้ขอเปิดเสาร์อาทิตย์ก่อนนะคะ แล้ววันธรรมดาก็ไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆนะคะ ทุกคนช่วยกันทำต้นไม้เนี่ยค่ะ ผลิตต้นไม้ให้ทุกท่านนะคะ เตรียมสวนเคลียร์สวนทำรอกิ่งแบบบำรุงกิ่งให้ดีเลย เราจะได้ทาบนะคะ ทาบแล้วก็ตัดลงมาพักนะคะ บางบางกิ่งเนี่ยเราก็พักไว้แล้ว แค่เตรียมรอขายเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่จองไว้แล้วก็เราก็จะไล่ไล่ไล่เอ่อ ส่งให้นะคะ แล้วก็โทรตามนะคะ บางทีแบบท่านที่ไปรษณีย์เนี่ยคิดว่า จะต้องนานนิดนึงเพราะกิ่งเล็กๆไม่ค่อยได้ทำนะคะ แต่แต่ก็จะพยายามทำเพราะว่าเห็นใจทุกท่านเหมือนกันนะคะ แล้วยังไงถ้ามีปัญหาสงสัยอยากได้กิ่งพันธุ์มะยงชิดแบบกิ่งต้นสองต้นเงี้ยไปที่บ้านได้เสาร์อาทิตย์เงี้ยต้นใหญ่เอาไปปลูกได้ ซื้อเวลาให้เขาซื้อต้นใหญ่ดีกว่านะคะ สนใจสอบถามได้ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะคะ หรือว่าเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้ เก้า สาม เก้า สาม สาม แปด สอง นะคะ หรือว่าข้อความเพจ Facebook นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ เราจะมีข้อความตอบรับอัตโนมัติขึ้นให้ ถ้าว่างก็จะไปตอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เป็น อี พี สองนะคะ อันนี้ อี พี หนึ่งยังแค่ได้คำถามเดียวค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ให้เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ จะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิดอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ท่านที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเรานะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยม ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะคะ ทางสวนก็จะมีเรื่องราวของมะยงชิดมานำเสนอมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าอยู่เสมอค่ะ ยังไงต้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ อยากดูคลิปเก่าๆของที่สวนก็กดไปที่ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่วิดีโอนะคะ วิดีโอเก่าๆก็จะขึ้นมาให้ดูเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ